ไปไหนกันดี
กินหม่าล่า
มาล่า
ใช่ใช่
สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ
สาวที่ไหน สาวน่าน
ชื่อมิ้นเด็กข้างบ้านค่ะ
และมินเด็กข้างบ้าน หม่าล่าก็อยู่แค่ปากซอยแหละ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเราไปกินหม่าล่าหน้าปากซอย หม่าล่าปากซอย เปิดหรือยัง
คนขายไม่อยู่
ขายอะไร อ๋อ ไก่แซ่บ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ นี่ โอ้แม่ค้าหม่าล่าหายไปไหน ดูซิดูซิดูซิมีอะไรบ้าง หม่าล่าหน้าบ้าน
โอ้ มีแล้วมีกุ้งด้วย
กุ้งมินเลือกเอาเลย
โอ้
วันนี้มินจะกินอะไร
หนูทำ IF อ่ะ
โอ้ IF มัน ครบแล้ว เลย6 โมงแล้วกินได้แล้วเจ้า
อ๋อ โอเคเท่ากับน้ำหนักอ่ะเออ
อันนี้ทำ IF อยู่ใช่ไหม บอกหน่อยสิทำ IF เท่าไหร่เท่าไหร่นะ
เออทำ IF เท่าไหร่นะลืม
10/10เหรอ
16 16 8ป่ะ
16/8
เออ16 8
ตอนนี้กินได้
6 8
เลิกกินโปรตีน กินได้กินได้เห็นไหมสาวมิ้นน่ารักไหมคะ
ได้
สาวน่าน
<laughs>
โสดหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ไปถามกันเอง
อ่า <laughs>
<laughs> แม่ค้าหรือพ่อค้า ฮะฮะฮะ
พ่อค้าพ่อค้า
มิสแกน มามิสแกนผาตูบเหรอ เดี๋ยวต้องขายแบบ หม่าล่าหน้าบ้านนี่นะ
ฮะ
ฮะหม่าล่าหน้าบ้านเนี่ยต้องทำตัวเป็นมิสแกนผาตูบเนี่ย ฮะ
ยุงไหมเนาะ ข้าวคนมาร้อยเลย
ปาปาล่าสี่ลุงก็
ตกลงร้านเปิดกี่โมง
ลั่น
ฮะ หรือว่าเอาตามใจแม่ก้า ฮะ วันไหนเมาก็ไปขายตะกี้จะมา
วันได้เมากับจ้าหน่อย
ตะกี้จะมาแล้ว
เอาเงามาเนี่ย
หม่าล่าหน้าบ้าน วันนี้ปลาสาวน้อยมากินหม่าล่าไอ้เนาะ
สาวน้อยสาวเลย
อ๋อ
สาวน้อย
สาวน้อยแห่งบ้านผาตูบ
โดนชวนแบบงงๆ
โดนชวนแบบงงๆบอกจะไปกินหม่าล่าของมิสแกนผาตูบ
เดี๋ยวนอนกะ
ฮะ เปิดทุกวัน
รีวิว เปิดทุกวัน วันใดเหงาเล่ากับจ้าหน่อย
สวัสดีหน่อยกะ สวัสดี FC เปิดหน่อยเหรอ
สวัสดีครับ
เอาครับเหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC ที่อยู่ญี่ปุ่นเฮ้ยจิมอ
อยู่
สวัสดีครับอีกอะ
สวัสดีครับ
มาเที่ยวน่านนะคะหม่าล่า
ดูร้าน
หม่าล่าหน้าบ้าน อร่อยแซ่บทอดทอด พิกัดนี่อยู่ไหนก็ก่อนถึงวนอุทยานถ้ำผาตูบเนาะ
ครับ
เข้ามาในเมือง เข้ามาได้เปิดถึง4 ทุ่ม แล้วแต่แม่ก้า ถ้าแม่ก้าเมาเมินก็เปิดดึกหน่อย ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแวะได้ อยู่ซ้ายมือ เลยร้านค้าแม่บุญมีมา
ติดร้านแม่บุญมี
จะมีร้านอร่อยแซ่บแซ่บ มีของทอดแล้วก็ ของกับแก้มน้ำขาว <laughs> มีของกับแก้มน้ำขาวโตยอร่อยแซ่บแซ่บ นี่ทางไปปัว ท่าวังผา ขึ้นไปอีกประมาณ2 กิโล ซ้ายมือก็จะเป็นวนอุทยานถ้ำผาตูบ
บาท
นี่ไงคะ นี่คือวนอุทยานถ้ำผาตูบ
ขาย รถ2 บาทเลย
ยามเย็น
นั่นเอามา2 บาท
ก็จะมีวัยรุ่น มาดูว่าวัยรุ่นน่าน เย็นๆเขาทำอะไรกัน ม
เดี๋ยวี
ฮะ
แบบนี้ครับ ขายนู้นนะ ขายนู้น
แวะได้ค่ะ หม่าล่าหน้าบ้าน ร้านกีฬาก็แม่น
เอาก่อนเขาอีก
แล้วก็ปักมาแล้วนะก็ปัก ปักปัก
หม่าล่าหน้าบ้าน ชิวๆ อันนี้ ถ้ำผาตูบ วนอุทยานถ้ำผาตูบ ตอนเย็นๆ บรรยากาศกำลังดี มีคนมาออกกำลังกายได้
เดินเที่ยวเวียงเขานะ
แวะกินหม่าล่าได้ นี่ มีเซเว่นหน้าบ้านด้วย ร้านค้าแม่บุญมี เซเว่นหน้าบ้าน มาค่ะ หม่าล่าอร่อยหรือไม่อร่อยอยู่ที่คนกินก็อยู่ที่แม่กะ
ดูหุ่นลูกค้า
นั่นน่ะ
ดูหุ่นลูกค้า
แซ่บเวอร์
แซ่บเวอร์นะ
แซ่บเวอร์สอแซ่บเวอร์แซ่บเวอร์
แซ่บเวอร์
แซ่บเวอร์เลย
แซ่บเวอร์เลย
นั่น
แซ่บเวอร์เนี่ยดูหน้าแม่ค้าก่อน อร่อยหรือเปล่า
นั่นน่ะ เป็นกิ๊กได้เลยนะ
<laughs> FC ของร้านทอดๆนี่กะ
FC ถอด
FC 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 นั่น
FC น่าน
FC น่ะ
FC นั่น
ใจลูกค้าตัวมาละ
แต่แม่เขาสวยเด้อมาละกำลัง
ลูกค้าประจำเหรอ นี
แม่คนสวยอ่ะ
มา
่แม่คนสวย
ย้ำเมียอย่าใส่ให้แม่คนสวยอ่ะ
วะ บอกอ่ะ
<laughs> กล้าหันหน้าแม่กล้าก็กินล้ำแล้วเนาะ
โอ้ยหาเมียหาหนัก
หวาน
ถ้าหันหน้าไม่กล้าก็กินอิ่มละ
<laughs> เห็นไหมสนุกสนานคึกคักคึกคัก
ย้ำมันจะแถม
ขาไก่นะ
ตาย
แล้วดูจี
อืม
นั่นว่าสู้เปล่า
เปิ้นห้องว่าฮักกันแต่
นะฮะ
แต่
ขี่รถยังกอดแอลไป
บ่ฮักเมียแล้วจะฮักไผเนาะ
หัวแม่ฮักน้ำตกสเล็ง
โอ้ คนหาไปอ่ะ
ว่าไปเรื่อย
หม้อปีหม้อ บาสะอาด
อืม ใช
สว่ยสะอาดจ้ะ
อ๋อมีปีกไก่ทอดอย่างเดียวกับเจ้าเมก้าหรือว่าไม่อย่างอื่น
มีสะโพกมีแต่วันนี้มันหมดจ้ะ
อ๋อมันหมด นี่ขายจะได้เจ้า
ชิ้นละบาทจ้ะ
ชิ้นละบาท
ชิ้นละบาทเอาเลย
อุดหนุนหน่อยอุดหนุนหน่อย เอาฮื้อ FC ด้านหลังนี่10 บาทเราไปปุ้น10 บาท
ได้ใจแล้ว
สวยใจดี
แม่เรียกจ๋า
ใจ เออเนาะ แม่ก้าบุญน่าฮักล่อหันก็อุดหนุนอุดหนุน
ไม่เรียกนี่ก็ดีแต่นี่นะ
ซอย
เอ้ย
แซ่บก็ได้ ถามหาคนที่บ้าน
ว่าพี่คนบ้านไหนไหนไหนนะ
งามก็ว่าบ่งามอัน
อย่างงามล่ะเจ๊นะ
เจ้าขอบคุณเจ้า
ผมหันเจ๊งามผมก็เลยสนิทสนมสักหน่อย
เออ
ยี่ได้ก็
ไก่ทอดแซ่บ
ไก่ทอด
มัน
มีไก่ทอดนะคะ
อร่อย
อร่อย
มากอ่ะ กินให้ดูหน่อย
น่ากินมากเลยค่ะ
ตับตับตับ
ตับ
อร่อย
อร่อย
อร่อย อร่อยจริง
อร่อยจริง นุ่มด้วย
หม่าล่าหน้าบ้าน
กรอบนอกนุ่มใน
ลองเอา ไหน อร่อยอร่อยจริง
อร่อยจริงอ่ะ
หม่าล่าหน้าบ้าน หม่าล่าแค่ปากซอย หม่าล่าหน้าบ้าน ว่ามีไส้กรอกด้วยไส้กรอกอีสานไส้กรอกอีสานนี่ขายจะได้นี่ไหมคะ
3 ลูก 20จ้ะ
สามลูกสาวได้ก่อน
ได้จ้ะ
อ๋อ ต่อไว้ก่อนสามลูกสาว
3 ลูกซาว
สามลูกสาวแถมแม่ค้าได้ก่อน แม่ค้าลบแม่ค้าโสดหรือไม่โสด
โสด
แม่ค้าโสด โสดเฉพาะวันนี้หรือว่าโสดทุกวันฮะ
โสดซะงั้น โสดซะงั้น
โสดซะงั้น
จริงเหรอพี่เบล
เออถามดูสิ ไม่ถามสิโสดแตกกะ
โสดแต่งงานพี่เบล
โสดแต่กะ
เออแม่ค้ายังโสด
น่าจะ 100%
โสดแต่
โสดแต่มีไอจีมีเฟซพ่อม
เบลพีที
โสดแบบ โสดแบบมีตังก็โสดเดี๋ยว
เออขยันด้วยนะเนี่ย
เดี๋ยวมีแล้วมีเป็นภาระอย่างมีเลย
อ๋อดีละดีละมาได้
นี่แหละนี่แหละ
มาได้มาอุดหนุนได้
มาละมาละหน้าบ้าน เพื่อนคุยได้
เพื่อนคุยได้ ทักเฟซมาเลย
เพื่อนกินได้ทักเฟซมันได้เลย
เพื่อนเที่ยวก็ได้มาเที่ยว
เพื่อนเที่ยวก็ได้ เพราะเราเพื่อนกันหมาล่าหน้าบ้านสนุกสนาน ตามภาษา วัยรุ่นบ้านบ้าน
บ้านบ้าน
วัยรุ่นบ้านบ้านพิกัดก่อนถึงวนอุทยานถ้ำผาตูบ นี่แวะมาได้ค่ะ สวย
เออว่าไป
<laughs> ป้ามีกินยัง
แกงมนูน
ฮะ แกงมนุน ล้ำก็แกงมนุน
แกงมนูนอร่อย
แล้ววันนี้จะมา เหมาอย่าง
มากวักกวักนางกวัก
มาเป็นนางกวัก
ไปนั่งก๊อกเอา
นางกวัก
พี่ตีเต้นเหรอ <laughs> พี่ตีมาล่า
นางกวัก มาแล้วแล้วเรากวักมาแล้วไอ้เชิญมาเชิญนะคะเชิญ
<laughs> เป็นไงเขาเป็นจริงๆ
สุดยอด
เต้นไหมเต้นไหมกวักไหมกวักไหม
เอามามา มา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 
กวักไหมกวักไหม
ทำไมใครจะมาเชิญก็เชิญนะคะ ก็ขายมาล่าลูกศิษย์
พี่ตีมาล่า
ที่มาล่าเชิญเชิญ
รวมกันแล้วลอยไป
น้ำหนัก ไม่ใช่อายุ
อายุ
อายุ
หอมออกมาถึงนอกจอให้ ดูควันก่อนดูความหอม ไม่กล้าต้องซาผมกูแรงกับอันนี้
ซ่าค่ะครับ อาบน้ำสระผมทุกวันเลย
เหรอ หอมหอมน่ากินมาก เจ้าของร้านก็มาล่ะ น่ากินน่ากินเนี่ย <laughs> ถามว่าถามมิน
เล่นไปพี่เบลเล่นไป
เออ ตามคนแล้วเนาะ
บอกมาล่าน่ากินก็ว่าแม่ก้าน่ากิน ฮะโอ้ดูความหอม
โอ้พี่บอกเอาตอนตาพี่
แล้วกัน พูดแบบแม่ค้ามิสแกนเหรอมาล่าหน้าบ้านเนี่ย <laughs> น่ากินน่ากิน น้องมินกันว่าเหรอ ครับกี่บาทนี่ยกพอแล้วกี่บาทครับ
100
ลำก็หมาล่าหน้าบ้าน
ล้ำ
ลำจะได้
ไม่ได้กินเดือนล้ำ
ยกมืออีกอะ ลำแต๊ะแต๊ะ
อะไรอะไร
รัก อร่อยไหมสนุกไหมคะน้องมิ้น
สนุกค่ะ
ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
โอเคค่ะบ๊ายบาย
ไว้เราไปหากาแฟกินกันเนาะ
โอเคค่ะเดี๋ยวพาไปกินร้านกาแฟอร่อยๆ
บาย